ณช่วงเวลาตอนนี้ผมเรียนตัดผมมาประมาณ2เกือบ3เดือนแล้วนะครับ ความเป็นจริงเนี่ยผมน่าจะเรียนแต่เนิ่นๆนะแต่ มันเป็นเรื่องของ mindset เป็นเรื่องของความคิดณตอนนั้นครับที่ เราไม่ได้คิดว่าอาชีพตัดผมมันจะโอเคสำหรับตัวเอง ทั้งๆที่ตัวเองก็ มีพ่อเป็นช่างตัดผมแท้ๆแล้วก็อยู่กับเขามาเป็น10 ปี ได้เห็นอะไรต่ออะไรหลายอย่างในการตัดผม เห็นจนถึงขนาดว่า รู้ว่าวิธีการซ่อมแซมอุปกรณ์หรือว่าอะไรนั่นนี่มัน เป็นยังไง แต่ผมก็ไม่ได้ แยแสสนใจมันเลยครับ คิดว่าตัวเอง ไม่เหมาะ อะไรนั่นนี่ ไม่ใช่ที่ไม่ใช่ทางของเรา แต่พอหลังจาก ช่วงของปีที่แล้วตั้งแต่ต้นปีจนถึงช่วง กลางเกือบปลายปีก็ได้ทำงาน หลายๆอย่าง อาจจะไม่ได้หลายอย่างแบบ เป็น5อย่าง10อย่างขนาดนั้นนะ จริงๆได้ทำงานเนี่ยได้ทำงานอยู่3งานเองนะครับ แล้วก็ไปสมัครกับงานที่อื่นอีกซึ่งก็ไม่เคยได้เลย จนหมดปัญญาครับ ไม่รู้ว่าจะ ทำอะไรต่อดี ไม่รู้จะ หาเงินด้วยวิธีไหนดี สร้างเงินด้วยวิธีไหน คิดไม่ออกครับ จนพ่อก็บอกว่า ทำไมไม่เรียนตัดผมแล้วเรียนตัดผมแล้วก็ มาเป็นช่างตัดผมเนี่ยอย่างน้อยๆก็เป็นนายตัวเอง ซึ่งพอหลังจากที่พ่อผมพูดไปเนี่ย มันก็ทำให้ผม คิดอยู่พักหนึ่งแล้วก็ ตัดสินใจที่จะ เรียนตัดผมจนได้นะครับ เรียนครั้งแรกครับในช่วงของประมาณสัก ธันวา ไปสมัครไว้ในช่วงพฤศจิกาครับ จริงๆก็เริ่มเรียนช่วงปลายพฤศจิกา กับ ครูคนหนึ่งที่ อายุ60เศษๆแล้วครับแต่ว่า เขาจ้างต่อ เพราะว่ามันไม่มีคนสอน แล้วก็จากนั้นนี่ก็ มีคนเรียนด้วยกันอีกประมาณ หลายคนอยู่นะครับ รวมผมด้วยก็ถึง10คนอยู่นะ สำหรับในช่วงคอร์สนั้น ซึ่งไม่มีใครที่อยู่ในวัยเดียวกับผมเลยครับ อาจจะมีวัยไล่เลี่ยแต่ก็คงเป็นรุ่นพี่สัก3 ปีเป็นอย่างต่ำแหละ รุ่นแก่กว่าพ่อเราก็มีนะครับ หรือมีกระทั่งสาวสวยสาวทอมสาว เขาเรียกว่าสาววัยทองอะไรอย่างเงี้ยก็มีนะครับ มันมีหลากหลายเลย เรียนทฤษฎีอยู่3 วันครับ แล้วก็สัปดาห์ต่อมา ก็ได้ ไป ออกพื้นที่ตามที่ต่างๆเป็นหมู่บ้านบ้างโรงเรียนบ้างนะครับ ก็มีหมดตั้งแต่ วัยเด็กวัยคนแก่วัยทำงานแต่ส่วนมากก็จะเป็นเด็กกับคนแก่แหละครับ บางทีก็มีผู้หญิงด้วย แต่ก็ยังดีที่ว่าผมยังไม่เจอ ซึ่งจริงๆผู้หญิงเนี่ยมันต้องไปทำกับของกลุ่มเสริมสวยนะครับซึ่งมันเป็นคนละวิชากัน อ๋อมีอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ผมยังไม่เล่าให้ฟัง ไอ้ตัดผมเนี่ยก็ เรียนอยู่ที่วิทยาลัยการอาชีพครับของกาฬสินธุ์เนี่ยแหละ ซึ่งมันก็มีอยู่ที่เดียวแหละครับ จริงๆร้านตัดผมบางร้านก็เปิดรับสอนนะแต่ มันหลักแบบ เป็นหลายพันนะครับบางทีก็เป็นหมื่นบ้าง ผมว่ามันอาจจะดูขั้นสูงไปหน่อย สำหรับตัวเลขแบบนั้น ในขณะที่วิทยาลัยการอาชีพเนี่ย มันก็แค่ประมาณ170เองนะครับ โดยรูปแบบการเรียนของตัดผมเนี่ย คอร์สหนึ่งเรียนเดือนหนึ่งนะครับ หมดเดือนนั้นก็จบ1คอร์สพอดีนะครับ ใครจะเรียนกี่คอร์สก็ได้แล้วแต่ บางคนก็เรียน12คอร์สครับหรือปีหนึ่งเต็มๆแต่ส่วนตัวผมคิดว่า จะเรียนประมาณ3คอร์สพอนะครับ ให้มันแม่นแม่นมือ ประมาณหนึ่งซึ่งอ่านทรงผมคนแต่ละคนไม่ค่อยออกนะครับ คือการตัดผมมันต้องอ่านเส้นผมของแต่ละคนด้วยว่า เราจะใช้เทคนิคยังไงในการตัด ในการเรียนทฤษฎีเนี่ย ทำให้ผมรู้ว่า ความรู้ในการตัดผมของผมนี่ ไม่ถึง 10% นะครับ ประมาณ 5% เอง ในการตัดครั้งแรกครับ ครูก็ค่อนข้างเข้ามาหาเยอะหน่อยครับ จริงๆก็เข้าหาทุกคนนะครับ มันเหมือนมันยังจูนกันไม่ได้เลยครับเพราะว่าวันแรก ไปตัดวันแรกมันก็ อะไรหลายๆอย่าง การตัดวันหนึ่งผมว่า ถ้าได้3หัวอย่างต่ำนี่ผมว่ามันจะเข้ามือเร็วมากๆนะครับ หรืออย่างนั้นขี้เหร่ขี้เหร่ก็2นะครับ1มันจะไม่ค่อยเข้ามือเท่าไหร่ เพราะว่าเทคนิคอะไรบางอย่างที่ครูแก มาสอนแบบว่าคือเดินเข้ามาหาเราแล้วสอนเรา หรือว่าเก็บงานคือครูจะต้องเก็บงานให้ทุกคนนะ ถ้ามันมีหัวที่2หัวที่3เข้ามา อย่างน้อยๆไอ้เทคนิคที่ครูเขา บอกสอนเราไป ก่อนหน้านี้เนี่ย เราก็ยังไม่ลืมไง มันก็ยังจำได้แล้วก็ยังพอทำตามได้ลางๆอยู่ แล้วก็ ช่วงคอร์สแรกก็ผ่านไปครับในช่วงเดือนธันวา จบคอร์สช่วงก่อนปีใหม่แล้วก็ หยุดไปสัก2อาทิตย์ครับ จนเข้าคอร์สที่2ครับ มันก็ เข้ามือมากขึ้น จากที่ขึ้นทรงแบบ ไม่ค่อยรู้ขั้นตอนก็ รู้ขั้นตอนมากขึ้นครับ ได้รู้ว่า ทรงนี้ ลำดับ1 2 3 4 5มันอะไรต้องทำยังไงก่อน ซึ่งมันก็เข้าท่าดีนะครับ ครูก็เข้าหาน้อยลงนะครับเหลืออีกคอร์สหนึ่งที่ผมมีความตั้งใจว่า ผมจะทำให้มันคล่องมือที่สุด และจะทำให้มันได้รับการติจากครูน้อยที่สุดนะครับ หรือแบบ ให้แกได้แก้งานน้อยที่สุดเท่าที่มันจะเป็นไปได้ในรอบที่3หรือถ้าพูดเป็นตัวเลขเปอร์เซ็นต์ก็ ประมาณ ให้ได้อย่างต่ำสัก 90% ครับ แล้วหลังจากนั้นผมก็จะรอในส่วนของใบรับรอง พอได้ใบรับรองมาปุ๊บผมจะหาร้าน ลงแล้วก็ไปทำนะครับ ทีก็หวังว่าร้านที่ผมไปลงเนี่ย เขาจะให้โอกาสผมในการทำคอนเทนต์นะครับ อย่างซีรีส์ตัวนี้ มันจะเป็นซีรีส์ระยะยาวนะครับ เพราะอย่างตอนนี้ที่คุณกำลังดูอยู่เนี่ยคือ EP ที่1นะครับ EP ที่2ก็ประมาณสัก 3-4 เดือนข้างหน้านู้นครับ ซึ่งผมก็น่าจะหาร้านลง แล้วก็ มีรายได้ประมาณนึงแล้วล่ะ ก็โอเคสำหรับ EP แรกครับ พูดเล่าไทม์ไลน์สลับมั่วไปหมดขนาดเขียนสคริปต์ไว้แท้ๆ เอ้ยแม่งเอ้ย แต่ไม่เป็นไรครับ ค่อยว่ากัน ไปละ